เมื่อถึงเวลากำหนดชะตาชีวิต
จะส่งปะเนี่ย
มาเดี๋ยวพี่จะบอกว่ามีอะไร ถ้าน้องๆมีความสามารถและอยากเรียนรู้เกี่ยวกับการ coding แผนกพี่มีสอนแผนกพี่ทำให้น้องเป็น professional programmer
หรือถ้าน้องเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์แผนกเราก็สามารถสอนให้น้องกลายเป็น graphic designer ที่สามารถออกแบบได้เหมือนผู้ที่มีประสบการณ์เช่นกันครับ
และแผนกของเรายังมีการสอนในด้านการประกอบคอม การจำลองการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต วางผัง และเดินสายอินเทอร์เน็ตให้สำหรับนักศึกษาที่มีความชื่นชอบอีกด้วย
ถ้าน้องเป็นผู้ที่โหยหาความสนุกแผนกของเรามีการสอนให้น้องได้เรียนรู้เกี่ยวกับการถ่ายรูปจัดทำสื่อคอนเทนต์ต่างๆสำหรับน้องๆที่มีความชื่นชอบและอยากเป็น creator ควรลงมือปฏิบัติจริงได้แล้ววันนี้แผนกเทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาลัยเทคนิคสระแก้ว เปิดโลกทัศน์พัฒนาอาชีพ
ที่พี่พูดมาทั้งหมดมันแผนกอะไรเหรอพี่ แผนกเทคโนโลยีสารสนเทศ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 
คุณเลือกในสิ่งที่คุณต้องการได้ สนใจติดต่อได้ที่เพจ Facebook IT SKTC หรือทาง TikTok IT มีอะไร เปลี่ยนจินตนาการให้กลายเป็นภาพจริง ด้วยเทคโนโลยีก้าวไปสู่ความสำเร็จในอนาคต